สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ก็เป็นขุนแผนแข้งหมอนหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามครับ ถือว่าเป็นขุนแผนยุคต้นนะครับ เนื้อดินเผาสร้างปี สองพันห้าร้อย ร่วมยุคเดียวกับเบญจภาคีเนื้อดินของหลวงพ่อกวยนะครับ ที่เป็นที่นิยมต้องการของลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์มากมาย ก็จะมีพระศิวลีจัมโบ้ พระศิวลีกลางล่มนะครับ ขุนแผนแข้งหมอน พระกันผี พิมพ์ใหญ่ครับ พระยอดขุนพล ขุนแผนแข้งหมอนนี่นะครับ เนื้อดินเนี่ย ด้านหลังนะครับ จะมีรอยกดพิมพ์นิ้วมือของหลวงพ่อกวยด้วยครับ ผสมกับแร่ต่างๆ และ และแร่อุกกาบาตนะครับ ที่กันสิ่งไม่ดี พุทธคุณของขุนแผนแข้งหมอนนะครับ สุดยอดเรื่องของเมตตามหานิยมครับ มหาเสน่ห์คงกระพันแคล้วคลาด โชคลาภเนี่ยเป็นเลิศครับ พระพิมพ์ขุนแผนนะครับ ของหลวงพ่อกวยเนี่ย คนเฒ่าคนแก่ ศิษย์ยุคแรกๆของหลวงพ่อกล่าวไว้ว่าคิดจะเจ้าชู้ หรืออยากเสริมเรื่องมหาเสน่ห์เมตตาเนี่ย ต้องมีขุนแผนหลวงพ่อกวยอยู่ข้างกายครับ ขุนแผนของหลวงพ่อกวยยุคต้นนะครับ หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านจะใช้ดินเป็นมวลสารหลัก และผสมทรายเสกครับ ดินเจ็ดแห่งที่มาเป็นส่วนผสมเนี่ยนะครับ ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก จะมีดินเจ็ดป่าช้านะครับ ดินท่าน้ำ ดินกลางนา ดินอุดรูปู ดินจอมปลวก ดินไข่เสมา ดินท่าเรือครับ ดินทุกชนิดเนี่ยต่างก็เป็นดินที่มีพุทธคุณในตัวนะครับ แล้วก็หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านยังผสมด้วยน้ำพุทธมนต์และน้ำมันอีกหลายอย่างเป็นมวลสารในการผสมนะครับ ดินเจ็ดป่าช้าเนี่ยก็คือดินในบริเวณป่าช้าเจ็ดแห่งด้วยกัน ซึ่งจะเลือกเอาป่าช้าที่มีความเฮี้ยนมากๆเป็นที่กล่าวขานนะครับ แล้วก็ดินเจ็ดโป่งเนี่ยคือดินโป่งตามป่าดิบ ดินโป่งเป็นดินที่มีรสเค็มครับ สัตว์ป่าเนี่ยจะมากินดินโป่งในเวลากลางคืน คนโบราณเนี่ยนะครับ เชื่อว่าดินโป่งเนี่ยเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆครับ ส่วนดินเจ็ดท่าเนี่ยนะครับ คือดินที่ได้จากท่าน้ำต่างๆเจ็ดแห่ง เพราะท่าน้ำเนี่ยนะครับ มักจะมีคนสัญจรไปมาค้าขายหรือเดินทาง ดินเจ็ดสวน เจ็ดไร่เจ็ดนา ก็คือดินที่เหมาะแก่การเพาะปลูกครับ สวนไหนไร่ไหนนะครับ มีผลผลิตดีก็เอาที่แห่งนั้นแหละ รวมให้ได้เจ็ดแห่งครับ คือความอุดมสมบูรณ์ หลวงพ่อกวยนะครับ ท่านเป็นหนึ่งในสามเกจิอาจารย์ยุคหลังปี สองพัน ห้าร้อย ที่ได้ชื่อว่าสำเร็จวิชาผงพายกุมารนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีด้วยกันสามท่านครับ ก็จะมีหลวงพ่อเต๋คงทอง หลวงพ่อทิมวัดละหารไร่ครับ แล้วก็หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม เหตุนี้ครับ พระขุนแผนของหลวงพ่อกวยเนี่ยจึงเขาเรียกว่าเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมดีมากครับ ไม่ว่าจะเข้าหาผู้หญิง หรือจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ก็จะเมตตาเอ็นดูให้การช่วยเหลือครับ ขุนแผนของหลวงพ่อกวยต้องบอกนะครับว่าไม่ใช่เฉพาะผู้ชายใช้ได้อย่างเดียวนะครับ ผู้หญิงก็สามารถที่จะบูชาติดตัวได้นะครับ เรื่องของจะให้ผู้ชายเหมือนกับมองเรานะครับ เห็นเราคนไหนที่เราชอบ เราก็อธิษฐานบอกกล่าวได้ หรือจะเข้าหาผู้ใหญ่จะทำการค้าการขาย ก็สามารถอธิษฐานบอกกล่าว พุทธคุณของขุนแผนของหลวงพ่อกวยได้ครับ พระขุนแผนแข้งหมอนของหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นเนื้อดินเผา จุดสังเกตนะครับทุกคนก็คือหนึ่งพระเพลากลมใหญ่ เหมือนหมอนข้างก็คือหัวเข่านะครับ สองพระหัตถ์ขวาเนี่ยจะกลืนหายไปในเข่า สามใต้พระเขาเรียกว่าพระเพลาเนี่ยนะครับ จะเป็นร่องลึกๆนะครับ เล็กๆแล้วก็ลึก เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ เนื่องจากว่าบล็อกขุนแผนแข้งหมอนเนี่ยเป็นบล็อกที่แกะจากหินมีดโกนครับ ที่แกะมีลักษณะตื้นจึงทำให้องค์พระเนี่ยมีตะเข็บข้างเนี่ยทุกองค์เลย หากท่านใดมีโอกาสได้พบเจอนะครับ หรือว่าอยู่ที่บ้านเนี่ย และมีตำหนิตามที่ผมบอกว่าจุดสังเกตนะครับ สามจุดใหญ่ๆเนี่ยบอกได้เลยว่าอย่าปล่อยให้หลุดมือครับ สามารถที่จะเลี่ยมบูชาพุทธคุณได้เลยครับ แล้วก็ความเรียกว่าเข้มขลังความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อกวยเนี่ยมีมากเหลือเกินครับ นอกจากจะเด่นในเรื่องของมหาเสน่ห์แล้วนะครับ หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านยังได้ใส่มนต์พระการ ซึ่งถือว่าเป็นมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อกวยครับ และมนต์ต่างๆอีกหลายมนต์ขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ ต้องบอกพี่ๆเพื่อนๆเลยนะครับ ตามที่มีการแชร์ประสบการณ์ หรือมีการบันทึกเป็นข้อมูลไว้เนี่ยนะครับ เขาบอกว่านอกจากมีเสน่ห์ให้สาวให้หนุ่มรักแล้วนะครับ ก็ยังมีเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัย ใครๆก็นึกว่าถ้าบูชาขุนแผนหลวงพ่อกวยแล้วเนี่ย จะเด่นในเรื่องของแค่เมตตามหาเสน่ห์อะไรแบบนี้อย่างเดียวไม่ใช่นะครับ เพราะว่ายิ่งเป็นพระยุคต้นๆด้วยแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าความเข้มขลังเนี่ยยิ่งแรงมาก เพราะขนาดนั้นเนี่ยที่มีการจัดสร้างพระเครื่องเนี่ยหลวงพ่อกวยท่านยังแข็งแรงเต็มที่ครับ และท่านก็จะกดพิมพ์พระด้วยตัวของท่านเอง พระเนื้อดินของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับมีการสร้างมานานมากที่สุด ก่อนพระเครื่องทุกรุ่นทุกแบบทุกชนิดเลยครับด้วยดินที่เป็นวัตถุพิเรียกว่าวิเศษอยู่ในตัวครับเป็นของวิเศษที่มีคุณในตัวอีกทั้งยังหาง่ายในช่วงยุคนั้นนะครับไม่ต้องใช้ทุนในการสร้างอะไรมากมายครับแถมคติที่ว่าดินเนี่ยก็คือเนื้อหลังของพระแม่ธรณีครับในยามที่ท่านจะออกไปหาดินเนี่ยหลวงพ่อกวยนะครับท่านก็จะพิถีพิถันอย่างยิ่งครับท่านจะเลือกเอาดินกลางนาดินแสงอรุณดินขุยปูดินพระกุเก่า ตลอดจนพระเนื้อดินกุเก่าต่างๆที่แตกหักชำรุดเนี่ยนะครับมาบดผสม ด้วยผงเรียกว่าวิเศษและทรายเสกของท่านทรายอันศักดิ์สิทธิ์ครับ โดยตำราของท่านนะครับระบุแบบละเอียดถึงขั้นตอนตั้งแต่การ ไปเอาดินมาใช้ผู้ที่ไปเอาดินเนี่ยต้องว่าคาถาไปพลีดินเอามานะครับแล้วเสกด้วยคาถาหัวใจแม่ธรณีเป็นการอัญเชิญแม่ธรณีเนี่ยให้มารับรู้รับทราบทำให้ดินนั้นเนี่ยขลังและศักดิ์สิทธิ์ครับ ไม่ใช่อยู่ๆเนี่ยจะเดินไปกลางนาแล้วก็ไปขุดเอามาเฉยๆไม่บอกกล่าวอันนั้นถือว่าไม่รู้กาลเทศะครับขาดความเคารพในดิน นะครับจะไม่ขลัง ด้วยพิธีไม่ครบขั้นตอนถือเป็นคนที่ไม่มีครู รู้ไม่จริงครับท่านจะไม่ทำแบบนั้น พระเนื้อดินของหลวงพ่อกวยนะครับผมเนี่ยชอบมากเลยพระเนื้อดินเนี่ยของหลวงท่านเนี่ยจัดว่าเป็นของดีวิเศษครับควรแก่การบูชาหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านถือคติที่ว่าหากผู้ที่มีพระเครื่องเนื้อดินของท่านอยู่ติดกับตัวนะครับ ไปไหนเนี่ยถ้าไม่ถึงคราวตายเนี่ย ไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่คิดร้ายกับศิษย์ของหลวงพ่อกวยเนี่ยแล้วเดินบนดินนะครับ จะไม่สามารถทำอันตรายหรือเอาชนะศิษย์ของท่านได้เลยเพราะหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านจะเสกเป่าพระเนื้อดินของท่านด้วยหัวใจแม่ธรณีครับทำให้ผู้นั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะฆ่าหรือเอาชนะลูกศิษย์ของท่านได้ สมัยโบราณมีคติที่คติความเชื่อของผู้ที่มีอาคมนะครับผู้ที่สนใจในสายเวทวิทยาอาคมต่างๆเนี่ย เมื่อยามลงจากเรือนเนี่ยจะก้าวเท้าขวาเหยียบดินก่อนครับจากนั้นกั้นใจใช้มือเนี่ยหยิบดินขึ้นมาแล้วว่าคาถาอัญเชิญแม่ธรณีครับแล้วก็นำดิน เศษดินนะครับเล็กน้อยเนี่ยโปรยกลางลงบนศีรษะเนี่ยนะครับแล้วเดินทางออกไปตามปรารถนาครับโดยไม่หันหลังมามองที่เดิมเนี่ย โบราณว่าไปเถอะปลอดภัยทุกประการและจะได้สิ่งที่ดีกว่าเดิมเนี่ยเข้ามาในชีวิตครับ พระเนื้อดินนะครับมีการสร้างมาตลอดตั้งแต่ยุคต้นจนถึงปลายชีวิตของหลวงพ่อกวยท่านครับก่อนที่จะมรณภาพเนี่ยท่านก็ยังสร้างพระเนื้อดินแต่เนื้อหาของดินเนี่ยจะแตกต่างกันไปตามยุคครับเพราะยุคแรกเนี่ย เขาเรียกว่ามวลสารต่างๆดินต่างๆก็จะหาได้ง่ายครับสามารถที่จะสังเกตแยกแยะได้นะครับยุคต้นกับยุคปลายของท่าน ไม่ยากหากมีประสบการณ์ในการที่จะศึกษาส่วนพระชุดเนื้อดินที่สร้างและบันทึกกันไว้ค่อนข้างเป็นมาตรฐานเนี่ยเห็นจะเป็นพระเนื้อดินชุดที่ออกวัดหนองอีดุกเนี่ยนะครับพวกพิมพ์ซุ้มไข่ปลาพระสันข้างเม็ด โดยพระชุดนี้ผู้แกะพิมพ์ก็คืออาจารย์ไพ่นะครับซึ่งท่านก็ได้ถึงแก่กรรมไปแล้ว พระเนื้อดินของหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านตั้งใจสร้างตั้งใจเสกตั้งใจทำครับเพื่อที่จะฝากไว้เป็นมรดก ให้กับลูกศิษย์นะครับของท่านได้บูชาพุทธคุณวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยเนี่ยเชื่อกันว่าท่านสร้างไว้รอคอยคนที่เป็นเจ้าของนะครับคนดีคนที่มีวาสนาเกี่ยวข้องผูกพันกับหลวงพ่อกวยเนี่ยมารับไปบูชาครับสมัยก่อนศิษย์เห็นเนี่ยท่านสร้างพระเครื่องอย่างที่ผมเคยบอกนะครับเป็นจำนวนมากแต่ละวันของหลวงพ่อกวยนะครับท่านจะไม่ทำอะไรเลยหากไม่มีกิจนิมนต์ใดๆนะครับหรือว่างอยู่กับวัดเนี่ยเวลาของท่านเกือบทั้งหมดในแต่ละวันนะครับจะหมดไปกับการสร้างพระเสกพระ จานตะกรุดเขียนผ้ายันนั่งสวดมนต์ทำพระนะครับวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยท่านก็จะอยู่แบบนี้เสมอ เป็นที่ชินตากับชาวบ้านนะครับละแวกวัดหรือคนที่มาหาหลวงพ่อกวยตลอดจนพระในวัดนะครับก็จะเห็นภาพจนชินตาครับ ครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของรูปด้วยนะครับผมขออนุญาตนะครับทางผมเองก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะนำมาเป็นตัวอย่างในการซื้อขายนะครับหรือเช่าบูชาเพียงเป็นเพียงแต่แค่นำมาเป็นตัวอย่างให้พี่ๆเพื่อนๆที่มีความสนใจนะครับได้เปรียบเทียบว่าเผื่อได้พบเจอหรือว่ามีอยู่ที่บ้านนะครับก็จะได้นำมา ใส่กรอบบูชากันนะครับแล้วก็จริงๆแล้วในแต่ละภาพเนี่ยผมเองก็ไม่มีเหมือนกันนะครับก็ต้องอาศัยหลายๆภาพที่พี่ๆที่เป็นเจ้าของอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องบอกว่าทางผมเองก็ไม่ได้การันตีว่าทุกภาพเนี่ยจะแท้นะครับเผื่อว่ามีพี่หลายท่านที่มีประสบการณ์เคยพบเคยเห็นขึ้นมาเนี่ยอาจจะมองว่ารูปนี้ไม่แท้นะยังไงก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับเพียงแต่แค่ขอแค่เป็นตัวอย่างก็พอครับว่าลักษณะขององค์พระด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับเป็นพิมพ์ขุนแผนแข้งหมอนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพระเครื่องที่ ศักดิ์สิทธิ์และมีประสบการณ์มากๆครับแล้วก็ขอบคุณ ข้อมูลความรู้ทุกๆแชร์เลยนะครับที่หลายๆคนนำมาแชร์เป็นความรู้เนี่ยผมก็ขอหยิบยกมาให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้รับทราบข้อมูลครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสวัสดีครับ